สวัสดีครับ กลับมาพบกับงานไม้เที่ยงคืน งานไม้ homemade อีกครั้ง วันนี้เราจะมาคุยกัน ห้า ข้อควรรู้ก่อนจะลงทุนซื้อโต๊ะเลื่อย Makita MLT ร้อย ยอดนิยมตัวนี้มาใช้งาน มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย ข้อแรกนะครับ รั้ว อ่า รั้วซอยหรือลิฟเฟนของโต๊ะตัวเนี้ย มันสั้น มันไม่สุดหน้าโต๊ะนะครับ แล้วก็มันล็อกที่ด้านเนี้ยด้านเดียวไม่มีล็อกอีกด้านหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันจะมีโรคประจำตัวคือมันจะให้ตัวได้นิดนึงเวลาเราดันไม้แรงๆ อ่ะ นี่คือเรื่องแรกที่ต้องรู้ แต่ผมก็เห็นหลายคนนะครับ ทั้งคนไทยทั้งต่างประเทศ ต่างประเทศ ต่างประเทศ อ่า ต่างชาติ เขา modify ก็คือปรับปรุงให้มันดีขึ้น ใครสนใจก็ลอง Google หรือว่า search ใน YouTube ก็ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพอมัน มันไม่สุดแล้วเนี่ย มันอาจจะเกิดปัญหาถ้าเกิดเราดันแล้วไม่ระวังเนี่ย ไม้มันจะวกกลับเข้าไปหาใบเลื่อย แล้วเกิด kickback ได้นะครับ เพราะฉะนั้นควรรู้ข้อที่สอง คือ Riving Knife นะครับ Riving Knife คือตัวเนี้ย ตัวกันไม้ตีกลับเนี่ย อ่า ขอโทษ คือตัวกันไม้หนีบนะครับ Riving Knife ของ MLT ร้อย มันไม่เสมอกันไปกับใบเลื่อย ข้อเสียก็คือเวลาเราจะตัดไม้แบบตัดไม่ขาดเนี่ย มัน มันทำไม่ได้นะครับ เช่นเราจะผ่าไม้สักหน้าสัก สิบห้า เซนติเมตร อ่า แต่ว่าใบเลื่อยมันยกสูงสุดได้ประมาณ เก้า เซนติเมตร โดยปกติเราก็จะผ่าทีละครึ่งนะครับ ซึ่งถ้า Riving Knife มันอยู่เสมอกับใบเลื่อยเนี่ยมันก็ทำได้ แต่ว่า MLT ร้อย เนี่ย Riving Knife มันอยู่สูงขึ้นมาจากใบเลื่อยอีกเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นมันจะผ่าแบบไม่ขาดเลยแบบนี้ไม่ได้ รวมถึงเวลาเราจะบากไม้ใช้ใบเลื่อย บากไม้เป็นเขาเรียกอะไรนะ จะทำพวก half lap นะครับ มันจะทำไม่ได้เพราะว่ามันติด Riving Knife อ่า นี่คือข้อที่สองนะครับ แต่ว่า Riving Knife เนี่ยควรติดไว้นะครับ เหมือนที่อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่ารั้วซอยมันมันสั้นเนี่ย เวลาเราดันไม้บางทีไม้มันจะวกกลับเข้าไปหาใบเลื่อย แล้วเกิดไม้ตีกลับหรือว่า kickback ได้ ก็ควรใส่ไว้ เรื่องที่สามก็คือเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะ ไอตัวแผ่น insert ตัวเนี้ย ตรงหน้าโต๊ะที่เป็นพลาสติกสีดำเนี่ยนะครับ มัน มันเป็นพลาสติก เพราะฉะนั้นมันจะ มันก็จะให้ตัวได้มากหน่อย รวมถึงมัน ไม่เรียบไปกับหน้าโต๊ะนะครับ แล้วก็ตัว เอ็ม แอล ที หนึ่งร้อย เนี่ย รู้สึกจะไม่มีตัวหนอนข้างล่างที่ใช้ปรับระดับ อย่าง Bosch จี ที เอส สิบ เจ ตัวเดิมของผมเนี่ย มันจะมีตัวหนอนเล็กๆข้างล่างแผ่น plate นี้นะครับ อ่า มันจะปรับให้แผ่น plate เสมอกับหน้าโต๊ะได้ แล้วก็แผ่น plate เป็นโลหะด้วย ไอตัวสีแดงๆเนี่ยของ Bosch นะครับ รวมถึงตัว ช่องว่างตัวเนี้ย อ่า มันค่อนข้างจะกว้างนะครับ เวลาเราซอยไม้เล็กๆ อ่า บางทีมัน ตกลงไปแล้วมันเกิดอาการ kickback แต่ว่าถ้าเป็นไม้เล็กๆ kickback ก็อาจจะไม่ ไม่ ไม่รุนแรงสักเท่าไหร่นะครับ แต่ทำให้เราตกใจ สามแล้วเนาะ แล้วก็ สี่คือ miter slot ที่ใส่ miter gauge นะครับ มัน มันคลอนได้ มันไม่แน่นเปรี้ย แล้วก็มันไม่ใช่ขนาดมาตรฐาน รู้สึกมาตรฐาน สิบเก้า มิลหรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ พวกโต๊ะที่เป็น cabinet เนี่ย มันจะประมาณ สิบเก้า มิล ถ้าผิดก็ขออภัยด้วย ผมไม่เคยมีโต๊ะ cabinet เคย Google มาแล้วจำไม่ค่อยได้ อ่า ของ เอ็ม แอล ที หนึ่งร้อย เนี่ย มันจะเล็กกว่า เพราะฉะนั้นมันจะไม่สามารถใช้ miter gauge หรือว่าราง track อื่นๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Rockler อะไรอีกอะ Incra อ่า แล้วก็ Kreg Jig พวกนี้นะครับ เราจะไม่สามารถเอามาใช้ได้ ว่าของ เอ็ม แอล ที หนึ่งร้อย เนี่ยมันเล็กกว่า แต่ว่าจริงๆในการใช้งานก็ที่ผมใช้มาเนาะ ผม ก็อาศัยดัน อ่า ดันไปชิดด้านใดด้านหนึ่ง เป็นด้านเดียวกับที่เราตั้งตอนตั้งองศากับใบเลื่อยนะครับ แล้วก็ดันตัดตรงๆ อันนี้ก็จะ แก้ปัญหาได้ที่ไม้เราก็จะยังได้ฉากอยู่เหมือนเดิมนะครับ เป็นการแก้ปัญหา ง่ายๆ สี่ข้อแล้วเนาะ ต่อไปข้อสุดท้าย อันนี้แถมให้ หน้าโต๊ะเนี่ย ตอนออกจากร้านมาใหม่ๆเนี่ย มันจะ ค่อนข้างไม่ลื่น เอาง่ายๆว่ามันไม่ค่อยลื่นนะครับ เราสามารถทำให้มันลื่นได้ด้วยง่ายๆ ลงแว็กครับ ตอนแรกผมลองใช้แว็กสำหรับลงไม้ลองลงดู เออ เฮ้ย มันก็ลื่นขึ้น แต่ผมนึกขึ้นได้ว่า มันเป็นโลหะ โลหะทำสี เพราะฉะนั้นเราใช้แว็กสำหรับ รถยนต์ สำหรับเคลือบสีรถยนต์จะดีกว่าไหม ผมก็เลยเอามาลองใช้ดู เออ เฮ้ย ลื่นดี ลื่นขึ้นเยอะแบบเห็นๆเลยนะครับ จริงๆหลายคนก็คงน่าจะรู้อยู่แล้ว และจริงๆผมเองก็ใช้มาตั้งแต่โต๊ะเลื่อยตัวแรกแล้ว ไอ้กระป๋อง กระป๋องเนี้ยนะครับ แว็ก ผมซื้อมาใช้ตั้งแต่สมัยโต๊ะเลื่อยสแตนเล่ตัวแรก พอเปลี่ยนเป็น Bosch จี ที เอส สิบ เจ ผมก็ยังใช้มันอยู่ แต่ว่าด้วยความห่างเหินเอาไปเก็บไว้ตรงโรงรถนะครับ ก็เลยไม่เห็น ก็เลย ลืมไป <laughs> แล้วมีแว็กงานไม้เพียบ นึกขึ้นได้มีแว็กตัวนี้นี่หว่า พอเอาลงมาเอาลองมาใช้ดู เออ ลื่นปลื้ดเลย อ่ะ อันนี้เป็นแถมนะครับ แล้วก็หลายคน อาจจะสังเกตว่าหน้าโต๊ะ เอ็ม แอล ที หนึ่งร้อย รุ่นที่มีขายอยู่ในตลาดตอนเนี้ยของใหม่นะครับ เหมือนของผมเนี่ย มันจะเป็นหน้าเรียบๆเลย อ่า ตรงๆไม่มีลวดลายไม่มีคำว่า Makita ละนะครับ มันจะไม่เหมือนตัวเก่าๆที่เราเห็นที่มันจะมีปั๊มลายมีตัว Makita อะไรพวกนั้นนะครับ ซึ่งผมมองว่าตรงนี้เป็นการพัฒนาที่ดีขึ้น เพราะว่า หน้าโต๊ะเรียบๆแบบเนี้ย มัน มันจะลื่น ลื่นกว่านะครับ อ่าหลายคนอาจจะจะได้ไม่ตกใจเผื่อแกะมา เฮ้ยทำไมมันไม่เหมือนในวิดีโอของคนอื่นที่เห็นส่วนมากวิดีโอเก่าๆเนาะถ้าเป็นวิดีโอใหม่ๆเนี่ยเราเห็นแล้วแหละว่าหน้าโต๊ะมันเรียบแบบนี้นะครับ วันนี้ก็แค่นี้แหละนะครับ เอามาเล่าให้ฟัง ห้า ข้อควรรู้ก่อนจะตัดสินใจซื้อ Makita MLT หนึ่งร้อย สำหรับวันนี้งานไม้ homemade เวอร์ชันงานไม้เที่ยงคืน มาเจอกันมืดๆ แล้วก็มุมกล้องอาจจะแสงเงาอาจจะแปลกๆเปลี่ยนไปเพราะว่าตอนนี้ฝั่งนู้น <laughs> เต็มไปด้วยไม้ทั้งไม้ที่ยังไม่ทำแล้วก็ไม้ที่ทำแล้วก็คือชุดโต๊ะเด็กปรับระดับของผม ที่ทำให้ลูกกับหลานนะครับ มันกองกันเต็มอยู่เราไม่สามารถเอากล้องไปตั้งมุมเดิม ได้ก็เลยมันเป็นมุมนี้แล้วก็แสงอาจจะแปลกๆหน่อย ยังไงวันนี้ก็สวัสดีเจอกันใหม่โอกาสหน้า ขอให้รักษาตัว อย่าไปติดโควิดมานะครับ บ๊ายบาย